ไอ้เบื้องหน้านี่ครับ บ้านนางจีนพี่น้องตรวจท้องว่า วิทยายุทธสุดยอด เลิศล้ำ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ สำหรับมื้อนี้วันเสาร์ที่5สิงหาคม2566ครับ คือเก่าครับวันเสาร์ อยู่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอบัวใหญ่ครับจังหวัดนครราชสีมาครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาแวะมาเวียนมาเบิ่ง บรรยากาศสนามงัวแล้วก็มาสอบถามราคางัวครับ ให้ได้เบิ่งราคาครับสำหรับผู้ที่บ่ได้มาย่างยามมื้อเช้าผู้ตื่นเช้าบ่ทันก็เปิดเบิ่งคลิปนี่ล่ะครับ จังสิได้รู้จักราคางัวเพื่อสนใจอยากสิเบิ่งครับ เพื่อสนใจอยากสิซื้อ ก็โทรไปสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ ที่เจ้าของงัวเพิ่นให้ไว้ในคลิปได้ครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศยามมื้อเช้าตอนนี้ก็ พอมีรถอยู่ครับ บางๆครับเพราะว่ามันจะวันเสาร์ของบัวใหญ่นี่มันสิตรงกับตลาดนัดอื่นๆคนก็เลยบางตาแน่ครับพี่น้องแต่ก็ยังมีครับมีงัวมีควายเข้ามาขายอยู่ในตลาดนี้อยู่ครับผม มีมาเรื่อยๆครับ
พี่คนไทยคิดดู
สวัสดีครับนี่มาเบิ่งตัวเช้าเลยมื้อนี้มาเบิ่งกล้วยพี่น้อง
สวยงามครับ
กล้วยงามๆครับพี่น้องโอ้เบิ่งเจ้าของเพิ่นเนี่ย กำลังลูบครับ ตัวผู้เนาะครับพี่ เบิ่งหน้าครับพี่น้องครับ หน้าตาดีหล่อครับ ได้จากเดือนแล้วครับตัวนี้ครับ
ได้14 เดือนครับ
โอ้ยตัวนี้ได้14 เดือนแล้วครับเป็นลูกของตัวไหนครับไอ้ครับ
ลูกของเบิ้มครับ
ลูกของเบิ้ลพันล้านครับพี่น้อง ครับงามครับ เปิดราคาไว้บ่ครับตัวนี้ครับ
เปิดอยู่ครับ40ครับ
เปิดไป40เนาะครับ ไอ้เพิ่นเปิดไป40ครับนี่ราคาห้องนะครับเนาะ นี่ราคาห้องมองที่ได้กันยังไงก็ ค่อยถามไอ้เพิ่นว่าเบิ่งงามๆครับผมพายางเบิ่งอ้อมครับ เชื่องๆครับลูกง่ายๆครับพี่น้อง นี่ครับ ฝากเบอร์โทรไว้บ่ครับไอ้ครับ
061
061ครับ
147
147
0797
0797ไอ้ยังครับ
ผู้ใหญ่เหลือครับ
ผู้ใหญ่เหลือบ้านใดครับผม
ห้วยบงแวงใหญ่ครับ
ห้วยบงแวงใหญ่นะครับผมมีอย่างกับติดต่อพี่เพิ่นได้ครับถ้าสอบถามราคาได้ครับผม งามครับลูกของเบิ้ลพระลานครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับพี่น้องครับเสานี่กับเบิ้งกล้วยไปก่อนครับ สนามนี่มีทั้งงัวทั้งกล้วยครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้อง เอามาตัวเดียวบ่ครับไอ้มื้อน่ะ
มาสองตัวขายแล้วนึงเหรอครับ
ขายไปตัวนึงลูกมันขายแล้วบ่ครับหรือว่าไงครับ
ลูก แยกไปแล้ว
แยกลูกไปแล้วครับ แม่นี่ท้องบ่ครับ ยังว่าท้องนะครับเนาะ
บาท
แม่หางแงครับนี่ครับอยู่เทิงรถครับ แม่แดงไงครับลึกครับพี่น้อง แม่นี่อายุได้จากปีแล้วครับ
ไม่รู้ครับ
อ๋อจะมาด้วยกันครับ
ไม่งวดต้องรู้ว่า20,000ผมเบิ่งว่าดีเด้อ
ครับ หัวนมครับอยู่หัวใหญ่เบิ้งแบบนี้แล้วครับพี่น้อง หน้าตาเจ้าของคนนั่งอยู่เทิงๆครับ แม่นี่ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
34ครับ
34นี่ราคาห้องกันเนาะครับไอ้
ครับผม
34ราคาห้องครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา ถ้าสนใจครับพี่น้องตัวนี้ครับ งามๆแดงๆอยู่ครับนี่ สายงวดแดงครับจะพาเบิ่งครับ ประกันตำนี้ประกันยังไงบ่ครับเนี่ยมีคนสนใจครับ
นี่เป็นว่าเลี้ยงครับบาท
มีตำหนิอีหยังบ่ครับเนี่ยไอ้
ยังไม่มีครับ
บ่มีตำหนิครับตัวนี้ครับ เอาบอกราคาห้องอีกทีนึงนะครับไอ้ครับ
ห้อง34
34นะครับนี่ราคาห้องครับผมไอ้ฝากเบอร์โทรไว้บ่ครับเผื่อมีคนสนใจครับ
เนี่ย ฝาก เผื่อมีคนสนใจเข้ามา ถ่ายคลิป เผื่อมีคนสนใจบอกเบอร์โทรเข้าไป
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับไอ้ครับ
062
062ครับ
123
123
4605
4605ไอ้ยังครับ
เป็น
ซื้อเบนซ์นะครับบ้านไหนครับ
พี่ไม้ครับ
พี่ไม้ครับ ถ้าสนใจติดต่อพี่เพิ่นได้ครับราคาห้องเพิ่นก็บอกไปแล้วครับหมองจะได้กันกันจะคอยโทรถามพี่เพิ่นเอาครับไปเข้าไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เดี๋ยวเข้ามาหาเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้อง ย่างเบิ่งก็ต้องย่างเบิ่งทั้งรถทีแหละพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งรถกันนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ
วันนี้สีปากมาอย่างดีเลยวันนี้ขาย
นี่ครับ อันนี้เครื่องรถคันนี้มีอยู่3ตัวพี่น้องมีแม่ แล้วก็ลูกกูหนึง นี่ครับ อันนี้ว่าของแม่ป่ะครับ แม่ได้มาจากตัวครับเมื่อไหร่ครับ ได้มา3ตัวแม่ลูกป่ะครับ
มีแม่ลูกแล้วนี่ท้อง
ตัวนี้สถานตัวแดงๆนี่สถานะท้องแล้วครับท้องได้จากเดือนแล้วครับแม่
3 เดือน
ท้องได้3 เดือนท้องกับตัวใดครับ
ผสมพ่อ
อ๋อพอคุ้มฝูงมันป่ะครับ ผสมพอคุ้มฝูงไว้แล้วครับ ตัวนี้มีตำหนิอีหยังป่ะครับแม่
บ่
บ่มีตำหนิอีหยังครับผม นี่หัวคมแดงๆครับ เบิ่งให้เบิ่งไกลๆครับพี่น้อง ละเอียดกันคักๆนี่ประมาณนี้ อาจจะปีนขึ้นถึงรถกระยามันตื่น <laughs> ยางอ้อมรถเอาครับยางมันตื่นครับมันปีนขึ้นถึงรถครับ
ว่าไง
แม่แดงๆนี่มีห้องไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
จ้า
แม่แดงท้องเนี่ยครับ ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
35
ห้องไว้35ครับพี่น้อง
รอดตัวทอง
แล้วโค้แม่ลูกเดี๋ยวครับแม่ นี่โค้แม่ลูก
แม่ลูกจ้ะ
แม่ลูกห้องไว้เท่าไหร่ครับ
35
ห้องไว้35ครับ
เนี่ยทำนี้ทำนี้
ลูกตัวผู้มั้ครับ ลูกมันตัวผู้ครับแม่ขาวนี่
แม่ทอง2 เดือน
แม่ตัวที่ท้องกี่เราครับแม่ท้อง2 เดือนอันนี้ซื้อ2ได้3พี่น้อง สำหรับตัวนี้ซื้อ2ได้3นี่ อาจจะปีนขึ้นไปกระยามันตื่นเอาเบิ้งทั้งนี้เอาเนี่ยอันแม่แดงๆนั่นคือกัน แม่ลูกที่ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
จ้า
แม่ลูกห้องไว้เท่าไหร่ครับ
แม่ลูกเนี่ย
ครับ
35
35ครับพี่น้อง
แม่ทอง2 เดือนแล้ว
แม่ท้อง2 เดือนครับซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง เบื้องหน้ามันเอาที่พาเบื้องไกลๆครับนี่ครับนี่ แม่ฝากเบอร์โทรไว้บ่ครับเพื่อมีคนสนใจครับเขาที่โทรถาม
087
087
872
872
6080 6080
6080แม่ยังครับ
แม่โอ๊บ
แม่โอบ้านไหนครับ
ที่ไม่
พี่ไม้ครับถ้ามีก็สนใจโทรถามแม่เพื่อนได้ครับมองจะได้กันก็ได้ว่างได้ถ้าอยากได้ง่วงได้ก็โทรถามแม่เพื่อนเบิ่งครับ
จ้ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับแม่ครับ ครับแล้วเราไปเบิ่งตัวต่อไปครับ กำลังหุ่มกันอยู่ครับ ไอ้เบื้องหน้านี่ครับ บ้านนางจีนพี่น้องตรวจท้องว่า วิทยายุทธสุดยอด เลิศล้ำ <laughs> หลังจากสายเนาะครับรถนายฮ้อยก็เริ่มทยอยกลับครับ บางคนก็สมหวังจากการขายงัวบางคนก็ได้งัวกลับบ้านพร้อมนี่แหละครับชีวิตของนายฮ้อยครับ มาติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ